ขอตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ ฮาเลลูยา เอาลำดับต่อไปอยากจะเชิญพี่น้องมาเป็น พยานขอบคุณพระเจ้า ครับเรียนเชิญเลยครับหลายคนไม่ได้มาอาทิตย์ที่แล้วไปพบเจออะไรมาบ้างมาเล่าสู่กันฟังหลายคนมีพระพรอะไรบ้าง ขอพระเจ้าทรงนำนะครับเชิญเลยครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับปีใหม่ สวัสดีพี่น้องทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอบคุณพระเจ้าอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้มา เพราะพระเจ้าไม่สบาย เป็น ที่รู้ๆก็คือทุกปี พอถึงปีใหม่ทีไรเนี่ยจะเป็นไข้ตลอดเลย แต่ว่า
ฮาเลลูยา
มีปีนี้เลยหนักมากเลย
ฮาเลลูยา
ก็มีปีก่อนๆนู้นที่มาโบสถ์เนี่ยประมาณ2 ปี 3 ปีแรกที่ข้าพเจ้ามาตอนนั้นข้าพเจ้าก็เป็นหนักมากขี้มูกขี้ตานี่ไหลหมดตลอดเลย แต่ พอมาคราวนี้เป็นหนักมากเลย หัวนี่แตะไม่ได้เลยเจ็บหมด แล้วก็หายใจก็ไม่ออกแน่นปึ๊ดก็ขอบคุณพระเจ้าก็อยู่ในไฟก่อไฟกองใหญ่ๆ แล้วมันจะหายใจออก 4-5 ทุ่มเนี้ยอากาศเย็นๆนี่หายใจไม่ออกตลอดเลย ก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็เจ็บคอมาก เจ็บแบบ กลืนน้ำลายไม่ได้เลยมันบาดคอ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ลูกตามาก็มาไข้ เต้เต้ก็ไข้ ข้าพเจ้าก็ไข้ ไข้กันทั้งบ้าน ดีแต่ว่าแยกกันอยู่ เพิ่นก็ไปอยู่โน่น บ้านหัวเสือ เพราะว่าที่นามันโล่งมากพี่น้อง เนี่ยอยู่นี่ไม่มีลมนะ แต่อยู่ที่นานะตื้มตื้มตื้มทั้งวันเลย มีแต่ลมตลอดเลย แล้วก็ใส่เสื้อผ้านี่ ใส่วันละ3 ตัว 3 ตัวเลยค่ะพระเจ้าเปลืองมากเลย 3 วันก็9 ตัวละ ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ เป็นหนักมาก เป็นจน 5-6 วัน บอกพี่เนี่ยว่าเจ้าอย่าเอางอออกเด้อ ข่อยบ่ไปเคียนให้เจ้าได้ ข่อยบ่หอบสังขารไปเด็ดขาด ห้ามเอาออกเด็ดขาด เพราะว่าเพิ่นก็ไม่อยู่เนาะ เช้ามาเพิ่นก็ไป เช้ามาเพิ่นก็ไป เย็นเพิ่นก็กลับมาเนี่ย เจ้าก็นอนป่วยสมนั่นแหละ ก็ขอบคุณพระเจ้า ก็ดีขึ้นแล้วพี่น้อง พี่สาวเพิ่นโทรมาที่สังขะ เพิ่นก็เป็นเหมือนกัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นต้องเป็นโควิดแน่เลย เพิ่นว่า เออ โคหยังกับโคเถาะว่ะ นั่นมันเป็นมาแล้วเนาะ ก็เป็นแบบอาการเดียวกัน เพิ่นบอกเพิ่นตรวจ เพิ่นเป็นโควิด แล้วข้าพเจ้าก็เหมือนกันกับเพิ่น แต่ที่รู้ๆก็คือน่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่แหละ เพราะว่ามันเจ็บคอมาก ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ดีขึ้น แต่อาการไอยังเหลืออยู่ ก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วอาทิตย์นี้ก็ ต้องตั้งใจมาโบสถ์ให้ได้ เมื่อเช้า 3 โมงกินข้าวกับเต้เต้ พ่อเพิ่นก็ขับรถออกไป เอ้า พ่อใหญ่นี่ไปใส่อีกเนาะบัดนี้ ว่าแม่นหลงวันอาทิตย์แล้วบ่วะ ก็ใจหายใจความหมดนึกว่าเพิ่นจะไม่กลับมา เพราะว่า ไม่ค่อยได้คุยกันพี่น้อง คุยไม่ได้ มันไอ พูดก็ไอก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็สลับพระพร อ้อยเพิ่นก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ไปดูกับเพิ่นหรอกว่าเพิ่น เขาตัดกันยังไงไม่เคยได้ไปเห็นปีที่แล้วก็ไม่ได้ไป แล้วอ้อยมันก็น้ำท่วมด้วยมันก็ไม่ใหญ่มันไม่สูง ตัวตายก็มีก็ปีนี้ไม่ได้เยอะหรอกพี่น้องแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าก็มีได้ พอได้ใช้หนี้ก็โอเคแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าทุกเรื่องและก็ทุกกรณีค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องมีไหมคะพระพร
เจ้าค่ะพอดีจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพระพรตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะแต่ว่าลืมแบ่งปันก็คือว่าคือโดยส่วนตัวเนี่ยค่ะตั้งใจว่าสำหรับ เสลากับสามเมฆเนี่ยนะคะก็จะให้เขาเรียนหนังสือที่บ้านก็เรียกว่าโฮมสกูลอะค่ะเพราะว่าเราจะได้ออกแบบหลักสูตรเองอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็จะได้เน้นอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าเรื่องกับศาสนศาสตร์อะไรเงี้ยให้เยอะขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเรียนโรงเรียนปกติเขาอาจจะเน้นไปทางวิชาการอะไรเงี้ยนะคะทีนี้เนี่ยค่ะ ก็เลยจริงๆอ่ะเป็นสิ่งที่ตั้งใจตั้งแต่ก่อนแต่งงานตั้งแต่แบบเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์ชัยเขาก็มีความเห็นที่ตรงกันนะคะทีนี้เนี่ย แต่ว่าก็คือก็เลยได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับโฮมสกูลตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วทีนี้ระหว่างที่เป็นติวเตอร์เนี่ยนะคะก็ ถ้าเกิดมีงานที่เป็นโฮมสกูลก็จะรับก็จะสอนแบบวิชาอังกฤษกับวิทยาศาสตร์ปรากฏว่าช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยค่ะก็คือได้รับการติดต่อจากพี่น้องคือตอนแรกไม่รู้ว่าเขาเป็นคริสเตียนเขาก็บอกว่าหาครูสอนโฮมสกูลระดับป.4 ป.5 อะไรเงี้ยค่ะก็สอนได้ก็เลย รับไปทีนี้ก็คือก็ถามน้องเชื่อก็ถามรายละเอียดว่าจะให้สอนอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าบางทีบางบ้านเขาก็จะมีหลักสูตรอยู่ในใจอะไรเงี้ยค่ะปรากฏว่าก็ถามน้องชื่ออะไรคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าชื่อเพร ทีนี้ก็ถามว่าเพรที่แปลว่าอธิษฐานหรือเปล่าคะบอกว่าใช่รู้ได้ยังไงเพราะว่าครูส่วนใหญ่ที่ถามว่าชื่อเพลก็จะนึกว่า PLAY ที่แปลว่าเล่นนะคะแต่ว่าถ้าเกิด pray ที่แปลว่าอธิษฐานมันคือ PRAY ก็บอกอ๋อ คือพอดีเป็นคริสเตียนค่ะที่บ้านเป็นคริสเตียนหรือเปล่าบอกว่าใช่แล้วเลยบอกว่าก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่แบบว่าได้เจอคนที่เป็นแบบความเห็นเดียวกันทีนี้สำหรับน้องคนนี้ค่ะที่สอนน้องเพลเนี่ยเขา ได้สอนเขาวิชาวิทยาศาสตร์ แต่ทีนี้ก็คือเป็นวิชาที่เขาไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลยบอกคุณแม่เขาว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้านะที่ได้สอนวิทยาศาสตร์น้องเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่ายิ่งคนที่เชื่อพระเจ้าค่ะเรียนวิทยาศาสตร์ก็จะยิ่งรู้สึกแบบ ยำเกรงพระเจ้าอ่ะคือวิทยาศาสตร์คือสิ่งทรงสร้างของพระเจ้าทั้งนั้นเลยเราเป็นแค่ผู้ที่ได้สังเกตได้เรียนรู้อะไรเงี้ยก็บอกโอ้เดี๋ยวโดยส่วนตัวเนี่ยมุมมองส่วนตัวคิดว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยยิ่งเรียนก็จะยิ่งแบบ ยำเกรงพระเจ้านะแล้วก็ถ้าเกิดเขาเป็นเด็กที่ไปโบสถ์สม่ำเสมออยู่แล้วเนี่ย เขาก็อาจจะชอบวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้นถ้าเขามีมุมมองแบบคริสเตียนมองวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะแล้วก็ อีกพระพรหนึ่งที่อยู่ในเรื่องนี้ก็คือว่า ปรากฏคุณแม่ทางนี้ค่ะก็รู้จักอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งเป็นคริสเตียนเหมือนกันเขาก็อยากให้ช่วยสอนลูกเขาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้ลูกศิษย์ใหม่มาอีก2บ้านที่เป็นโฮมสกูลแล้วก็เป็นคริสเตียนเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าพระเจ้าจัดเตรียมจริงๆในช่วงที่ผ่านมาก็คือรับงานสอนน้อยลงเพราะว่าดูเด็ก2คนก็แบบว่าบริหารจัดการชีวิตลำบากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมีลูกศิษย์เข้ามาใหม่ช่วงหลังๆเนี่ยก็เป็นรู้ว่าพระเจ้าจัดสรรน่ะอย่างเช่นบ้านที่เป็นบ้านคริสเตียนเนี่ยก็รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเราก็จะเริ่มแบบมีแนวทางแล้วว่าเราจะจัดยังไงให้กับเด็ก2คนในบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ค่ะโอ้โหกว่านั่งรอเนี่ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะขอบคุณพี่น้อง ปีใหม่ก็ปีเก่าก็ผ่านไปปีใหม่ก็หลาย2 อาทิตย์แล้วเนาะก็ขอบคุณพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ฝากพระเจ้าเนาะก็ จักสิว่าจังใดขอให้ทุกคน สิ่งดีๆเกิดขึ้นทุกครอบครัวเด้อพี่น้องคริสเตียนทุกคนข้าพเจ้าก็จักสิว่าจังใด มีทั้ง อุบัติเหตุมีทั้ง จักสิว่าจังใดเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าทุกๆกรณีนั่นแหละ ลูกชายก็บ่ได้มาดอกอุบัติเหตุอยู่ที่คุณลาที่ ไม่ใครได้มาก็ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าปกป้องเขาให้เป็นอย่างแห้งก็เมื่อหลายมืออยู่ก็ขอบคุณพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าบ่มีพระเจ้าจะไปจังไดพี่น้องเอ้ยขอบคุณพระเจ้า ที่สามีฉันวันนั้นวันคริสต์มาสแกมาเนาะ คิดว่าสิอ้อยเรามาอยู่เราก็ไปคือเก่าอีก จังไดก็ ปล่อยไปเถอะเนาะ ขอบคุณพระเจ้า แม่ลาดเอ้ยขอบคุณพระเจ้า เมื่อนั้นได้ป้าหลายกับผู้ให้ ปลูกมาเอาขอให้พี่น้องได้กินทุกคนคือหอดเนาะคนเฒ่าคนแก่ เอามีหยังแบ่งปันกันกินจ้าก็ทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณพี่น้องกันทะลัก ที่เพิ่นได้พระพรใหญ่ทั้งหมดในครอบครัวเพิ่นเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างขอมอบให้พระเจ้าขอให้พี่น้องอธิษฐาน ให้พระเจ้าแม่ร้านเพิ่นสิเพิ่นเป็นคุณครูเนาะมาน้ำหูน้ำตามันนั้นแม่ นางสิย้ายมาหนูเกิดจังไดเพิ่นว่าคันย้ายก็ย้ายตัวคันย้ายได้เพิ่นว่าจั่งซี้ แม่หูคุณครูใส่แม่ให้เพิ่นอัน นี้ให้หนูแน่เพิ่นว่าเพิ่นก็เป็นครูสอนอยู่กรุงเทพหลายปีแล้วล่ะเพิ่นว่าสิย้ายในปีนี้ถ้าเบิ่งให้พี่น้องอธิษฐานให้พระเจ้าปกป้องให้พระเจ้าย้ายที่บ่ได้มีเงื่อนไขอิหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ขอพระเจ้าปกป้องเขาขอพระเจ้ามีพระเจ้าเชื่อผู้เดียวก็ ซอยลูกหลานได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้อง หรือว่าจังได เอาอยู่ในพระร่มความรักของพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่ยิ่งดีทุกสิ่งทุกอย่างเขาฝากพระเจ้าเนาะ คันเฮาบ่มีพระเจ้าเฮาบ่ได้ฮู้จักกันกับพี่กับน้องดอกจักสิฮู้จังไดบ่ฮู้จักไปจังใด ขอบคุณพระเจ้า เนาะที่เฮามาในทางที่พระเจ้า ปกป้องเฮาแล้วก็ขอพระเจ้าปกป้องตลอดปีนี้เนาะรักษาเยียวยาเฮาทุกๆคนพี่น้องทุกคนในคริสเตียนพี่น้องกันทะลักทุกๆครอบครัวเด้อพระเจ้าค่ะ อธิษฐานต่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าเบื้องบนต่อพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าเป็นผู้สร้างจักรวาลสร้างสรรพสิ่งสร้างมนุษย์ที่ดินที่ ดีขอบคุณพระเจ้าทุกๆกรณีให้มีทุกอย่างอย่าให้ขาดสนเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับเนาะครอบครัวเฮาทุกคนเด้อพระอาจารย์ชายทั้งทุกๆครอบครัวนี่แหละพี่น้องกันทะลักแม่เตเตทุกคนนั่นแหละพี่น้องเฮาอาจารย์ศรีแล้วก็แม่ลาดกุก ครอบครัวแม่เตเตครอบครัวพี่น้องกันทะลัก ครอบครัวทุกคนเนาะขอบคุณค่ะพระเจ้าอวยพรเนาะค่ะ
คุณพระเจ้าเนาะ ข้าพเจ้าอยู่บ้านก็บ่สบายแต่ข้าพเจ้าก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกๆคนนะคะนี่เราจะอธิษฐานเผื่อครอบครัวของแม่เล็ก สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้อยู่เย็นสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเทพระพรลงมาเหนือครอบครัวของแม่เล็กขอให้ความรักของพระเจ้าที่อยู่ในครอบครัวของแม่เล็กขับเคลื่อนอยู่ในครอบครัวนี้พระองค์เจ้าค่ะแม้แม่เล็กจะเชื่ออยู่คนเดียวแต่ขอให้ความรักของพระเจ้านั้นที่จะหลั่งไหลออกไปสู่ชุมชนของลูกหลานของแม่พระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นการร้องทูลในทุกๆเรื่องของแม่นั้นก็ขอให้เป็นคำพูดที่ เกิดการอัศจรรย์พระองค์เจ้าข้าที่จะร้องขอในพระนามของพระเยซูไม่ว่าจะเป็นหลานของแม่เล็กที่เป็นครูสอนอยู่ที่กรุงเทพที่เขาจะย้ายมาเขาจะมาอยู่ในถิ่นนี้พระองค์เจ้าข้าหมู่บ้านเกิดของเขาขอพระเจ้าทรงจัดสรรจัดเตรียมในที่พระองค์เจ้าข้าที่เขาจะลงพระองค์เจ้าข้าให้ไปแบบไปมาสะดวกสบายพระองค์เจ้าข้าอย่าได้ขัดตกบกพร่องสิ่งใดแต่ขอให้การทรงนำที่มาจากพระเจ้าขอให้การร้องทูลของแม่เล็กนี้ที่จะเกิดผลด้วยเถิดพระองค์เจ้าลูกขอฝากมอบครอบครัวแม่เล็กลูกหลานแม่เล็กแล้วก็ พ่อพระองค์เจ้าข้าสามีของแม่เล็ก ที่เขาจะเชื่อและวางใจในพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าวันเวลาเป็นของพระองค์ขอให้วันนั้นที่จะมาถึงไวๆด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน ฮาเลลูยามีอีกไหมคะ
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะคะก็ขอบคุณสำหรับอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่2ของปีใหม่ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะที่ วันปีใหม่ ลูกชายของข้าพเจ้าไม่ออกจากบ้านขอบคุณพระเจ้านะคะ <laughs> ขอบคุณจริงๆเพราะว่าถ้าเขาออกไปข้าพเจ้าก็เป็นห่วงเรื่องอุบัติเหตุนั่นแหละค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เขาไม่ออกจากบ้านทั้งสองคน ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ เมื่อวานก็ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะก็ ออกไปซื้อกับข้าวก็ได้ข่าวว่า ลูกพี่ลูกน้องกันประสบอุบัติเหตุชนสะพานที่ข้ามบ้านเดียงนะคะเห็นไหมที่สะพานเล็กๆนะคะ เสาหักเลยนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ ขอบคุณพระเจ้านะที่คริสต์มาสวันนั้นแม่ของเขาก็ได้มารับเชื่ออยู่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ปกป้องเขาไม่ให้เป็นอะไรมากแต่ก็ได้ส่งศรีสะเกษเหมือนกัน เจ็บที่หัวก็ไม่มีบาดแผลมากมายก็ขอบคุณพระเจ้าก็ ไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญก็เมื่อวานก็ไปรับไอโฟนกับอันนาที่บ้านแม่ก็ได้ไปเยี่ยมเขาแล้วก็ได้ไปอธิษฐานไป อธิษฐานในการรักษาก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เรา ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์โดยที่เราไม่ปิดบังไม่อะไรต่อผู้คนมากมายที่วันนั้นเพราะว่าเขาก็ทำตามประเพณีเก่าคือ ไปสอนขวัญนะคะเราก็ไปเราก็ใส่อธิษฐานกับพ่อประสิทธิ์เลยขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า ได้ประกาศข่าวประเสริฐขอพระเจ้าที่จะทำการอัศจรรย์ให้เขาหายเพราะว่า ถามแม่เขาว่าถ้าลูกชายเขาหายก็จะมาโบสถ์ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระเจ้าขอบคุณนะคะที่ ให้เราเป็นหวัดข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนกันอาทิตย์ที่แล้วก็มาแต่ข้าพเจ้าเป็นคนที่ไม่ชอบเป็นไข้ข้าพเจ้าไม่ไข้ง่ายๆข้าพเจ้าว่าถ้าข้าพเจ้าเป็นอะไรข้าพเจ้าตายเลยแน่ข้าพเจ้าแต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าไม่ให้ข้าพเจ้าตายหรอกเพราะว่าจะให้ประกาศข่าวประเสริฐอยู่นานอย่างเงี้ยข้าพเจ้าไม่ชอบไม่เป็นอะไรนะคะตั้งแต่เกิดมาข้าพเจ้าจำได้ที่ข้าพเจ้าเข้าโรงพยาบาลมีอยู่อย่างเดียวคือไปคลอดลูกแค่นั้นเอง ข้าพเจ้าไม่เคยไปเหยียบโรงพยาบาลเลยขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ให้ข้าพเจ้าเป็นโรคภัยอะไรแต่ก็ขอให้พระเจ้าที่จะปกป้องดูแลให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะข้าพเจ้าเป็นคนไม่ชอบอยู่เฉยๆข้าพเจ้าจะทำทุกอย่างที่ขวางหน้า และก็จะเดินอยู่นั่นแหละและทำโดยที่ไม่รู้ว่าคำเหน็ดเหนื่อยมันอยู่ตรงไหนอย่างนั้นนะคะขอบคุณพระเจ้าแบบเราออกกำลังกายมาก แล้วก็ มันทำให้ร่างกายเราไม่ค่อยเป็นโรคเป็นอะไรเหมือนคนอื่นแบบนั้นน่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ การเลี้ยงดูของข้าพเจ้าสำหรับมันที่ปลูกไว้10กว่าไร่เน่าหมด ก็ไม่เป็นไรข้าพเจ้าไม่วิตกกังวลเสียหายไป 4-5 หมื่น 6 หมื่นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเงินทองไม่ใช่ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ ไม่วิตกกังวลเพราะว่าข้าพเจ้าคิดว่าปีนี้ข้าพเจ้าจะมีเงินเยอะอยู่ข้าพเจ้าคิดแบบนั้นจริงนะคะเพราะว่าหนี้สินของพระเจ้าก็ พระเจ้าก็คอยเอาออกไปทีละเล็กทีละน้อยข้าพเจ้าคิดว่าถ้าราคายางคงที่อยู่หรืออยู่ประมาณ20 บาท ก็คุยกับน้องอาร์ตน้องอาร์ตบอกว่าถ้าเราได้60 บาทเหมือนแต่ก่อนอู้แม่ เอาไปไหนหมดเงินอู้ยเลื่อมภาพแล้วลูกว่าอย่างนั้นก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะว่าเราจะต้องมานอนเฝ้าขี้ยางแล้วกลัวมันหายอย่างนี้ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ให้ เลี้ยงดูที่เพิ่มพูน ทุกปี ที่ทำกินของพระเจ้าพระเจ้าจะเพิ่มพูนให้ตลอดเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึง หนุนใจพี่น้องทุกคนว่าปลา2 ตัวทำไมกับขนมปัง5 ก้อนถึงไม่มีวันหมด ข้าพเจ้ามีความคิดแบบนั้นเหมือนน้องอาร์ตว่ามันเป็นการอัศจรรย์ที่เห็นได้จริงๆในยุคนี้และเหมือนแต่ก่อนมันไม่หมดจริงๆข้าพเจ้านี่ ถามพ่อประสิทธิ์เขาเลยข้าพเจ้าตื่นนอนขึ้นข้าพเจ้าก็จะไปร้านค้าทุกวันไปทำอะไรไปก็ไม่มาง่าย เพราะอะไรไปนั่งคุยคุยอยู่นั่นแหละบอกนั่นแหละไปซื้อมาม่ากับไข่ไป2 ชั่วโมงบางที เพื่อนบ้านเขาใจดีนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าเพื่อนบ้านเขาไม่เคยรังเกียจมีอะไรเขาก็ให้ข้าพเจ้ามากิน เขาให้เรามากยิ่งกว่าเราให้เขาอีกก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้แบ่งปันไปเล็กๆน้อยๆเขาก็คืนให้กับเรา ข้าพเจ้าได้ยินคนในหมู่บ้านเขาว่าเขารังเกียจคริสเตียนเขาไม่ชอบลูกพระเจ้าข้าพเจ้าว่าไม่ข้าพเจ้าไม่เห็นมีใครพูดว่ารังเกียจข้าพเจ้าเลย ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าเลี้ยงดูเราตลอดเวลาขอบคุณที่ได้มารับใช้ที่ภูสิงห์นี้ก็คิดว่าจะรับใช้และก็หนุนใจอยากให้พี่น้องเรามา เยอะๆเยอะๆนะคะขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า เราจะได้ร่วมใจกันที่จะนมัสการพระเจ้าและโบสถ์ที่นี่ก็จะได้เสร็จจะได้สวยงามเสียทีก็ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องเราทุกๆคนนะคะให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในปีใหม่นี้ขอบคุณและปีต่อๆไปเราจะมั่งคั่งและร่ำรวยและเหมือนพระเจ้าเรามีพ่อที่ยิ่งใหญ่เราก็จะเป็นคนที่โอ้พระเจ้ารักเราทุกคนในวันนี้และตลอดไปขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ถวายทรัพย์ครับอาถวายทรัพย์
คุณพระเจ้า เราถวายทรัพย์กันนะคะ
โรค บ่มีโรคบ่แม่แม่จะเตแม่มีโรค
ขอบคุณพระเจ้าแต่เกิดมาเป็นแต่ออดๆแอดๆทั้งปีทั้งชาติ ตอนตุ๊กตาน้อยๆน่ะผอมมากลมพัดก็แค่ลมพัดก็หัวทิ่มแล้ว
เราถวายทรัพย์ด้วยกัน ร้องเพลงนี้ด้วยกันในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูที่เราจะต้องมีชัย เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูใครสามารถต่อสู้เราได้เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูที่เราจะต้องมีชัย เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูใครสามารถต่อสู้เราได้เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย
ที่ไรจะต้องมีไป อาเมนเรายื่นมือมาที่ถวาย สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้อยู่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ขอพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของเราทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่เราได้นำทรัพย์นั้นพระองค์เจ้าข้าเข้าสู่พระคลังของพระองค์ขอให้ทรัพย์นี้จะเกิดผลมากมายในพระราชกิจของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าได้ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องมือทุกมือที่ยื่นถวายและยังผู้ที่ยังไม่มีถวายก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรให้เขามีในวันข้างหน้าเพื่อเขาจะได้รับการอวยพรที่มาจากพระองค์และขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทุกคนด้วยเถิดเราอธิษฐานฝากมอบทรัพย์นี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนพี่น้องต่อมาที่เราจะฟังพระวจนะของพระเจ้าค่ะเราจะเตรียมตัวเตรียมใจนะคะเชิญค่ะ